นำทุกท่านไปที่จังหวัดชัยนาทครับที่สนามเทศบาลตำบลหนองมะโมเป็นการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2560 ถึง 2561 รอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเดอะแรบบิทหนุ่มบางกอกกล๊าส FC บุกไปเยือนทีมเยาวชนสมาคมกีฬาจังหวัดชัยนาทเปิดฉากเริ่มเกมเป็นเดอะแรบบิทนะครับที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ทันทีนาทีที่ 14 บีจีขึ้นเกมมาตรงกลางธนดลสุภผลได้บอลในเขตโทษก่อนจ่ายทะลุช่องให้ตะวันโคสุโพหลุดเข้าไปแปเน้นๆผ่านมือเข้าประตูไปส่งให้ทีมออกนำไปก่อน1-0 ถัดมา 4 นาที BG มาได้ประตูหนีห่างจากจังหวะธนินเกียรติเลิศธรรมได้ยิงเต็มข้อแต่บอลไปติดแผงหลังเจ้าบ้านก่อนไหลมาเข้าทางธนดลสุภผลล็อกหลบหนึ่งจังหวะก่อนแปเล่นทางเข้าประตูไปส่งให้ BG หนีห่างไปเป็น2-0หลังจากชัยนาทเสียไปถึง2ประตูนะครับก็พยายามเซตเกมบุกขึ้นมาบ้างส่วน BG ก็อาศัยจังหวะสวนกลับเร็วและมาได้เพิ่มอีก2ประตูรวดเริ่มจากนาทีที่ 43เป็นจังหวะเตะมุมพงรวิทย์จันทวงศ์เปิดย้อยเข้ากลางตะวันโคสุโพได้มงส่งบอลเข้าประตูไปให้ BG ขยับหนีไปเป็น3-0และก่อนหมดเวลาเพียงนาทีเดียวครับธนดลสุภผลควบบอลจากครึ่งสนามก่อนกระชากหนีแผงหลังเจ้าบ้านเข้าไปยิงให้ทีมขยับหนีไปเป็น4-0หมดเวลาครึ่งแรกเดอะแรบบิทหนุ่มบางกอกกล๊าส FC นำสมาคมกีฬาจังหวัดชัยนาท4-0โดยได้ประตูจากตะวันโคสุโพและธนดลสุภผลมาคนละ2ประตู กลับมาลงสนามสู้กันต่อในครึ่งหลังครับก็ยังเป็น BG ที่เปิดเกมบุกอยู่ฝ่ายเดียวและมาได้เพิ่มอีก4ประตูรวดจากตะวันโคสุโพในนาทีที่ 53ธนดลสุภผลมายิง2ประตูในนาทีที่ 58 และนาทีที่ 65 และณัชชาโพลคำมายิงปิดท้ายให้ทีมในนาทีที่ 72 ช่วยให้ทีมขยับหนีไปเป็น8-0ช่วงท้ายเกมครับเจ้าบ้านชัยนาทมาได้ประตูปลอบใจ จากลูกยิงของณัฐพลเหล่ากลมในนาทีที่ 81หมดเวลาการแข่งขันเดอะแรบบิทหนุ่มบางกอกกล๊าส FC รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีบุกไปชนะสมาคมกีฬาจังหวัดชัยนาท8-1สามารถผ่านเข้ารอบลีกไปเล่นลีกเยาวชนแห่งชาติรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีได้สำเร็จ
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.